สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งรถ Formula one รถสูตรหนึ่งหรือว่ารถ F1 นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เรายังคงอยู่ในประเด็นร้อนของน้องเล็กนะฮะอาเล็กซ์ อัลบอนอังสุสิงห์ของเรา ก็แน่นอนนะครับว่าจากผลงานอันย่ำแย่ต้องว่ากันตรงไปตรงมาแบบนี้แหละนะเป็นที่น่าผิดหวังของ คนที่ให้กำลังใจคนที่เชียร์อยู่ใน2เรสล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยแต่แน่นอนนะครับว่าผลงานจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตามผมมองว่าในบ้านเราเนี่ย 80-90% เนี่ยก็ยังคงให้กำลังใจกันต่อไปเหมือนกับผมนี่แหละนะฮะคือจะลุ้นไม่ขึ้นสักกี่สนามก็คงจะต้องในฐานะคนไทยแล้วก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์เต็มที่แต่ในส่วนของทางต่างประเทศนะฮะฝรั่งเขาคงไม่คิดเหมือนเรานะครับแน่นอนว่า คำวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบทั้งหลายในด้านเสียหายเนี่ยถูกโหมกระหน่ำเข้ามาตั้งแต่สิ้นสุด F1 ในสนามล่าสุดนะฮะนี่ก็ยังไม่จางหายเลยผ่านมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย มันก็ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกระทบต่อสภาพจิตใจแล้วก็ส่งผลมาถึงฟอร์มการขับของอัลบอนไม่มากก็น้อยนะฮะ เพราะว่าแน่นอนว่าถ้า เสพโซเชียลเยอะๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับที่จะได้เห็น คำวิพากษ์วิจารณ์ได้เห็นอะไรที่มันฟังแล้วมันห่อเหี่ยวใจแบบนี้นะฮะล่าสุดนะครับก็มาอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็น คำวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนนะฮะก็เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ตัวยงของวงการ F1 นั่นแหละถ้าใครได้ติดตาม F1 มานานๆนะฮะก็จะทราบดีนะครับถึง ฝีปากของคนคนนี้ที่เขาจะชอบพูดจากระแทกกระทั้น พูดจาสร้างประเด็นสร้างกระแสขึ้นมานะฮะนั่นก็คือ ชาร์ค วิลเนิฟ ชาร์ควิลเนิฟคือใครฮะ เขาก็เป็นอดีตแชมป์โลก F1 นั่นแหละนะฮะในปี 97 นะเป็น ชาวแคนาดา ปี 97 ก็คว้าแชมป์โลกมาได้นะครับก็มีอยู่แค่นั้นแหละหลังจากนั้นมาก็อำลาวงการไปปุ๊บก็ อยู่ในแวดวงของการวิพากษ์วิจารณ์สื่อเองก็ชอบไปถามแกนะฮะเพราะว่าแกเป็นคนที่จะพูดแบบหยาบคายนะคือเป็นประมาณว่าปากหมาทำนองนั้นแหละอันนี้มันก็เรื่องจริงนะฮะ คือผมอยากให้คนที่เชียร์อัลบอนให้กำลังใจอัลบอนอยู่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปซีเรียสไปให้ราคากับอีตาคนนี้มากมายเท่าไหร่คือถ้าเป็นคนอื่นพูดเนี่ยเราอาจจะสมควรที่จะมาคิดตามอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นตาลุงคนนี้พูดเนี่ย คือนักขับ F1 น่ะโดนแกสับแหลกมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับ ไล่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบเยอะแยะมากมายแล้วจะเป็น มันไม่ใช่จุดเด่นหรอกเขาเรียกว่า มันเป็นสไตล์ของแกนะครับว่า คือจะชอบคิดอะไรแบบที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็จะกล้าพูดแบบแรงๆนะฮะ อาจจะเคยวิพากษ์วิจารณ์ลูอิส แฮมิลตันนะครับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ณปัจจุบันนี้ว่าแฮมิลตันเองเนี่ยทำตัวเนี่ยแบบ overacting เกินไปอยู่ต่อหน้าสื่อก็ทำเป็นดราม่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ราวกับว่าตัวเองเป็นพระเจ้าอะไรก็ว่ากันไปทำอย่างกับดาราอะไรแบบเนี้ย นะฮะหรือจะไปวิจารณ์เพื่อนร่วมทีมนะครับตอนที่เขายังอยู่ลงแข่งอยู่นะว่าโอ้โหแบบ เป็นเพื่อนร่วมทีมที่แบบว่ามี ความสามารถในการขับที่อ่อนมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะพูดมาเนี่ยคงไม่หวานไม่ไหวเลยฮะคือเอาจริงๆนะคือแกแทบจะไม่ค่อยได้ชมใครออกต่อหน้าสื่อหรอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าที่แกทำเนี่ยแกเพื่ออะไรยังไงกันบ้าง แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าแกพูดอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยสื่อก็จะจับจ้องไป คือถ้าสื่อไม่ถามแกเดี๋ยวแกก็พูดของแกเองนั่นแหละที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างนั้น วิจารณ์แบรนด์รถวิจารณ์ เอาง่ายๆว่าไล่ตั้งแต่ขนาด เจ้าสำนักใหญ่ของ Red Bull Racing นี่ก็ยังโดนกับวิพากษ์วิจารณ์หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะฮะดร.เฮลมุตเนี่ยเห็นไหมล่ะฮะ ก็ไม่ธรรมดานะครับดังนั้นการที่เขามาวิจารณ์อัลบอนในครั้งนี้เขาบอกว่าอัลบอนเนี่ยเป็น นักแข่งที่น่าจะเป็นนักแข่งมือสอง ที่ แย่ที่สุดนะฮะที่ Red Bull เคยมีมาประมาณนั้นเลยทีเดียว โอ้มันขนาดนั้น บางคนถ้าฟังแล้วก็คงควันออกหู จริงๆนะครับแล้วก็การที่อัลบอนเนี่ยมีเก้าอี้ให้ได้อยู่เนี่ยที่มีโอกาสได้อยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็คืออัลบอนเนี่ยเป็นคนไทย แน่นอนนะฮะว่ากระทิงแดงเนี่ยก็มีหุ้นใน Red Bull เนี่ยอยู่ประมาณ 51% ใช่ไหมครับจริงอยู่แม้ว่า ผู้ถือหุ้นชาวไทยเนี่ยตระกูลอยู่วิทยาเนี่ย ถือหุ้นเยอะเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่อาจจะไม่ได้ มีส่วนทางตรงในการบริหารจัดการเกี่ยวกับ F1 เกี่ยวกับกีฬานะฮะอาจจะเป็นของอีกคนนึงหุ้นส่วนอีกคนนึงใช่ไหมฮะแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในส่วนของแรงผลักดันแรงหนุนอเล็กมาจากตรงนี้ ทั้งที่แกก็บอกต่อไปนะครับทั้งที่อเล็กเนี่ยก็ ทั้งขุนทั้งดันเต็มที่นะครับทีมให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าใน2สนามเนี่ยให้โชว์ยื้อให้เต็มที่เพื่อที่จะให้พิสูจน์ฝีมือแต่อเล็กก็ทำพลาด ดังนั้นก็คือมันเป็นที่มาว่าเป็นนักแข่ง F1 ที่แย่ที่สุดตั้งแต่ Red Bull เคยมีมาเนี่ยโอ้โหนะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาสื่อสารออกมาแต่ผมฟังนะผมก็รู้สึกไม่เท่าไหร่นะจริงๆ คือต่อให้แกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะฮะเคย เป็นถึงแชมป์โลกเคยอยู่ในแวดวงมีอะไรก็ตามเนี่ย เพราะว่าถ้ารู้อย่างที่ผมบอกไงว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่แกพูดไง แกพูดเนี่ยแกใส่เต็มจัดเต็มทุกดอกเลย ดังนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งจะโดนแกชมแบบออกนอกหน้านอกตาเนี่ย มันผมว่าผมไม่อินกับโมเมนต์นั้น ดังนั้นเราก็เลยมาชินชากับไอ้คำพูดลักษณะนี้แหละ เดี๋ยวก็ด่าคนนั้นแบบนี้เดี๋ยวก็ว่าคนนั้นแบบนี้เดี๋ยวก็มีอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะให้สื่อจับจ้องไปที่ตัวแกนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อนะว่าคนที่ ติดตาม F1 มานานๆเนี่ยจะเห็นถึงฝีปากของตะลุงคนนี้ไง ก็ไม่อยากให้มาคิดอะไรมากมายหรอกนะครับเพราะว่า แน่นอนเขา ก็คงจะอยากจะ โดดเด่นอยากจะมีพื้นที่อะไรผมเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันโดนกันทั่วหน้าไง <laughs> ก็ไม่ต้องไปน้อยใจนะถือว่ามันเป็นสีสันเป็นอะไรแล้วกันใช่ไหมครับแต่ทีนี้เมื่อมาพูดถึงน้องเล็กแน่นอนนะฮะว่าในตอนนี้ จะได้ลงไปในทีม Alpha Tauri หรือเปล่า แกพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะแกบอกว่าที่น้องเล็กพลาดนะล่าสุดเนี่ยก็เพราะว่าโมโหนะฮะ อาจจะโมโหอาจจะกลัวเหมือนประมาณว่าจะต้องได้ลงไปอยู่ในทีมรองอะไรทำนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ อัลบอนเขาอาจจะไม่อยากไปอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมว่าเอาตามตรงเลยนะทุกคนในตอนนี้เนี่ย คือไปอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่ผมว่า มันก็น่าจะมีค่าเท่ากันผมว่าเผลอๆอาจจะดีกว่าอยู่ในทีมปัจจุบัน Red Bull Racing แบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะตราบใดที่อยู่ใต้เงาของนักแข่งอย่าง แม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่น เนี่ย แน่นอนนะครับว่ามันจะพบความกดดันหลายสิ่งหลายอย่าง คือถ้าสไตล์การขับของอัลบอนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าใกล้เคียงนะครับผมว่าแทบจะคนละอย่างกันเลยกับแม็กซ์เขาเนี่ย ดังนั้นอัลบอนเองเนี่ย เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ขับแบบดุดันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ แล้วการบทบาทของนักขับมือสองมือรองเนี่ย ก็คือคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทาบรัศมีนักขับมือหนึ่งหรอกนะฮะ ยังไงเสียคุณก็จะต้องทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด ผมมองว่าถ้าเราตัดเรื่องเส้นสายเรื่องอะไรของทางกระทิงแดงออกไปนะฮะทุกคน ผมว่า ถ้าผู้บริหารเขาจะเก็บน้องเล็กไว้เนี่ย ก็น่าจะเก็บไว้ในฐานะของคนที่ จะคอยเก็บข้อมูล นะฮะคอยเก็บข้อมูลคือเขาไม่ได้หวังมาเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะมาให้แบบว่าทำอันดับผลงานได้ดีมากๆหรอก อันนี้มันอาจจะเป็นแผนใหม่นี่ผมขอเดาในมุมของผมนะทุกคน คือจะไปหวังว่าจะมาเก็บคะแนนช่วยแม็กซ์ช่วยอะไรให้มันได้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องอย่างก็คือมองว่ามันมีประเด็นเรื่องของเครื่องยนต์ Honda อยู่นะครับว่าจะเอาอย่างไร ตกลงว่า ทางทีมเนี่ย จะทุ่มงบมหาศาลเพื่อที่จะซื้อ เพื่อที่จะพัฒนาซื้อมาแล้วก็มาเป็นของตัวเองเนี่ย จะกล้าตรงนั้นหรือเปล่าหรือจะไม่เอา Honda แล้วนะครับถ้าไม่เอา Honda เนี่ย จะกล้าไปนับหนึ่งกับค่ายรถค่ายไหนหรือเปล่าซึ่งผมไม่รู้นะฮะว่าจะต้องเป็นค่ายไหน มันก็คงมีทั้งยุโรปทั้งเอเชียบ้านเรานี่แหละนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปออกตรงไหนถ้ากรณีไม่ใช่ Honda เหมือนเดิม ดังนั้นตรงนี้เขาอยากจะเก็บอเล็กไว้นี่คือเพื่อที่จะแบบว่าให้เก็บข้อมูล นะเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ ยังมีความหวังอยู่ว่าแม็กเนี่ยยังจะดันขึ้นอยู่นะในการไปเทียบกับ2 Mercedes เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาคนอื่นมาแล้ว ถ้าคนอื่นเขารับ ในบทบาทของตรงนี้ไม่ได้กล่าวคือจะมาให้เป็นนักขับคล้ายๆนักขับทดลองทดสอบแบบนี้ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่มีโอกาสที่จะไป ได้ setting รถที่มันอาจจะคล้ายๆที่เราต้องการจริงๆเนี่ย ผมว่าคนอื่นก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ ผมก็ไม่แปลกใจนะที่ทำไมไม่เอาเปียร์แกสลี่กลับมาถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะแกสลี่เองเนี่ยเขามีความกระหายใน ความชนะนะครับมีความกระหายที่อยากจะคว้าชัยเอาง่ายๆว่าเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าตกลงเขากับ แม็กซ์เนี่ยใครเร็วกว่ากันใครดีกว่ากัน ดังนั้นมันก็จะเข้าทางว่าเสือ2ตัวเนี่ยมันก็อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอกก็เอาแกสลี่ไปไว้ตรงนั้นก็ถูกต้องแล้วอาจจะมองไปอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะ อ้าวก็ยังไม่ทราบได้นะครับว่าจะออกมาอย่างไรแต่ก็มีให้ลุ้นอยู่ใน สนามที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะที่ตุรกี ก็หวังนะครับว่าน้องเล็กจะยังคง ได้รับการสนับสนุนต่อไปนะฮะแต่แว่วๆมาว่า จะประกาศในสนามนี้แหละเข้าใจว่าน่าจะประมาณสิ้นแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีข่าว line up ออกมานะครับในตอนนี้เราก็รู้อยู่2คนแล้วใช่ไหมฮะ Red Bull Racing ก็ได้แม็กยืน1ไม่รอแล้ว แล้วก็ทาง Alpha Tauri ก็ได้ Pierre Gasly ตอนนี้ต้องการอยู่2คนนะครับ น้องเล็กจะอยู่ทีมเดิมหรือว่าจะลงไป Alpha Tauri หรือจะไม่มีที่ไปเลยคิดว่าไม่น่าจะเกิน2สัปดาห์จากนี้ไปได้ทราบแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ